สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับ ถ้าผมอ่านช้าไป สุดยอดระบบของหมอหลิงรัน ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ หลิงรัน เคสกระดูกนิ้วฉีกขาดเธอจัดการนะ ตกลง ผมจะเริ่มการเย็บ หมอหลิงรันเร่งมือหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมีรถพยาบาลมาอีก วันนี้ถือว่าเป็นวันที่แผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลหยุนหัวนั้นคึกคักที่สุดเลย เข้าใจแล้ว เขามีสมาธิและจดจ่อกับงานที่ทำมากช่างต่างกับคนอื่นๆจริงๆ รีบพาคนไข้ไปที่แผนกฉุกเฉินเลย เร็วเข้า ประมาณการอย่างระมัดระวัง ตอนนี้อาจมี 5-6 คน และในอนาคตอาจมีผู้ป่วยมากขึ้นอีก ตอนนี้แผนกฉุกเฉินกำลังงานยุ่งมาก ต้องเร่งมือแล้ว กำลังจะมีคนมาเพิ่มอีก ไหวใช่ไหม ผมกำลังเร่งมืออยู่ครับ หลังจากที่ดูแลผู้ป่วยที่ได้รับมอบหมายแล้ว ผมสามารถช่วยคนอื่นได้ไหม หากต้องการจะช่วยเหลือก็ไม่มีใครห้ามหรอกนะ การเป็นหมอนั่นยุ่งยากมาก แถมยังแทบไม่ได้พักผ่อน เขายังขยันขนาดนี้เลย งั้นหรอ ขยันจริงๆ งั้นผมจะเร่งมือขึ้นอีก ที่ฉันพูดนั้นหมายถึงแค่หมอหลิงรัน ส่วนแกต้องทำตามที่ฉันสั่งอย่างเคร่งครัด มีบาดแผลต่อเนื่องกันมากกว่า10แผลทั้งแขนและขา และต้องรักษาด้วยวิธีต่างๆมากมาย ก่อนอื่นเย็บแผลแบบธรรมดา เป็นการเย็บแผลต่อเนื่องแบบง่ายในบาดแผลตื้นๆ ใช้การเย็บด้ายด้วยด้ายกากบาท เย็บแผลที่ใต้เข่าด้วยตะเข็บต่อเนื่อง เย็บเสร็จแล้ว หลิงรันเป็นเด็กที่มีทักษะสุดยอดอะไรขนาดนี้ นี่มันอัจฉริยะชัดๆ คุณหมอ แผลของผมไม่เป็นไรแล้ว ใช่ไหม หืม ไม่เป็นไรแล้ว ทักษะการเย็บของหมอหลิงรันนั้นยอดเยี่ยมมาก ผมตกใจที่สีหน้าของคุณหมอเปลี่ยนไปน่ะ ถ้าหมอพูดแบบนั้นผมก็วางใจแล้วล่ะครับ เฮ้ คุณพยาบาล ช่วยมาถ่ายรูปรอยเย็บของคนไข้คนนี้เอาไว้หน่อยนะ ภาพนี้สามารถนำไปใช้สอนเด็กฝึกงานในอนาคตได้ดีเลยล่ะนะ มันคงจะเป็นตะเข็บที่ดีมากเลยสินะ หลิงรัน เธอทำงานที่นี่เสร็จแล้ว งั้นฝากจัดการเตียงนั้นต่อทีนะ ครับ มีหลิงรันอยู่ที่นี่ด้วย เขาไว้ใจได้จริงๆ ถ้าผมจัดการเตียงนั้นเสร็จแล้ว ผมสามารถรักษาคนอื่นตามใจชอบเลยได้ไหมครับ อย่าทำอะไรด้วยตัวเองล่ะ ให้เรียกพยาบาลก่อน ทำไมล่ะครับ ถ้าเธอเข้าไปช่วยพวกเขาด้วยตัวเองล่ะก็คิดว่าคนอื่นๆจะมองยังไงล่ะ เหตุโรงงานระเบิดนั้นร้ายแรงมาก จะมีผู้ป่วยมาที่นี่มากมาย แถมยังมีสมาชิกครอบครัวของพวกเขามาเพิ่มอีกหลายเท่าตัวเลย ในฝูงชนเหล่านั้น แพทย์จะต้องดิ้นรน แม้ยังต้องรับมือกับความกังวลใจของครอบครัวผู้ป่วยอีก มีแต่จะทำให้การรักษาช้าลง เธอ ช่วยหลิงรันจัดการเรื่องนี้ทีนะ ได้ค่ะ หมอหลิงรันแน่ใจแล้วอย่างงั้นเหรอคะ ว่าจะออกไปรักษาคนอื่นๆ ผมสามารถทำได้แค่การรักษาแผลเล็กๆหรือแผลที่ฉีกขาดต่างๆ ส่วนแผลที่ใหญ่เกินไปให้ส่งเข้าไปยังห้องฉุกเฉิน ช่วยเลือกผู้ป่วยที่ผมสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วมาให้ทีนะครับ ทำให้ดีและไม่ต้องรีบร้อนล่ะ หมอหลิงรัน คนไข้มาแล้วค่ะ ให้ผมจัดการเองครับ เนื้อหาภารกิจ รักษาคนไข้หลายคนในหนึ่งวัน
รางวัลภารกิจ หีบสมบัติหลักหนึ่งกล่องจะได้รับทุกๆ การรักษาครบ10ครั้ง ความคืบหน้าปัจจุบัน 3/10 4/10 5 6 7 8 9/10 10/10
ฉันได้รับยาพลังสองครั้งติดต่อกัน หมายความว่าสิ่งนี้มันน่าจะได้ง่ายมากสินะ หรือว่าจะเป็นไอเทมสำหรับมือใหม่กันนะ หลิงรัน เธอทำอะไรอยู่ งานของเธอเสร็จแล้วหรือยัง ฉันจะฝากคนไข้มาเย็บที่นี่กับเธออีกครั้งนะ หลิงรัน เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเย็บในแผนกฉุกเฉินของเราไว้ใจเขาได้เลย ผมสามารถไว้ใจเขาได้ใช่ไหม อีกอย่างเขายังอายุยังน้อยอยู่เลย เขาจะทำงั้นเหรอ ไม่ว่าจะแผลอะไรผมก็สามารถเย็บได้ทั้งหมด เชื่อใจผมเถอะครับ ผมจะรับผิดชอบเอง คุณลุง
ภารกิจมือใหม่ 10/10 เสร็จสิ้นแล้ว
รางวัลภารกิจสามารถทำซ้ำได้งั้นสินะ ห้องฉุกเฉินไม่ได้คึกคักแบบนี้ทุกวันฉันต้องใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ให้เต็มที่ ไม่ใช่แค่เพื่อรับภารกิจจากระบบเท่านั้น แต่ยังฝึกฝีมือการเย็บของตัวเองด้วย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลและรองหัวหน้าแพทย์ได้ไปจัดการกับผู้ป่วยที่มีอาการร้ายแรง ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการไม่หนักมากจะถูกส่งมาที่นี่ เพราะงั้นปัญหาความแออัดจึงได้รับการแก้ไขทั้งหมดแล้ว ตอนนี้แพทย์อาวุโสคนอื่นๆ ถูกเรียกตัวมากันหมดแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าฉันเหลือเวลาในการทำงานอีกไม่กี่ชั่วโมง ฉันจะต้องรักษาผู้ป่วยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันต้องหาผู้ช่วย เราควรจะหาผู้ช่วยเพิ่มไหมครับ พูด คุณต้องการผู้ช่วยงั้นเหรอ หมอหลิงกินน้ำอุ่นๆก่อน ขอบคุณครับ เมื่อกี้ที่หมอโจทำแผลและผมเป็นคนเย็บมันเร็วกว่าการทำขึ้นทุกตอนทั้งหมดคนเดียวผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ ผมคิดหากระบวนการแล้ว หนึ่งคนทำแผล หนึ่งคนเย็บแผล และอีกคนทำหน้าที่ทำแผล นั่นน่าจะเร็วที่สุดนะครับ อยากหาคนทำแผลงั้นสินะ แน่นอน เป็นการดีที่สุดหากมีคนจะช่วยหมอโจ คุณจะรับคนที่รู้งานสักสองสามคนมาช่วยไหมครับ เข้าใจแล้ว ถ้างั้นฉันจะให้โอกาสเธอได้เป็นคนเลือกผู้ช่วยเองก็แล้วกัน จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดีล่ะ ไม่สำคัญหรอกครับ งั้นผมขอเป็นพวกรูมเมทของผมก็แล้วกัน วันนี้มีผู้ป่วยเยอะจริงๆเลย เหนื่อยหน่อยนะคะคุณหมอ สามารถให้พวกเขาช่วยได้ แต่จะต้องแจ้งให้แพทย์ประจำแผนกทราบล่วงหน้าด้วยนะ หลิงรัน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นายใช้เส้นให้พวกเราเข้ามาฝึกที่นี่ใช่ไหม นายจ่ายไปเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจ่ายคืน เงินน่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก ขึ้นอยู่กับพวกนายแล้วว่าจะทำประโยชน์ได้มากแค่ไหน ตอนนี้ฉันกำลังต้องการผู้ช่วยพันแผล พวกนายจะช่วยฉันได้ไหม ฮึ อย่าดูถูกพวกฉันนะเจ้าบ้า เอาเถอะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนละนะ เอาล่ะ เลิกคุยได้แล้ว มาเริ่มการรักษากันเลย ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ขออภัยเสียงรบกวนอื่นๆนะครับพอดีผมทำตอนกลางคืน พรุ่งนี้ผมต้องไปเรียนนะครับ อาจจะลงคลิปนี้ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ ตอนพักเที่ยงผมอาจจะลงคลิปนี้ให้คนอื่น ให้คนดู ได้ดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ